สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ด้วยมือถือค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามวิธีกันง่ายๆเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอปเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานอยู่แอปไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าฝ้ายใช้ Chrome ก็จะเข้าไปที่ Chrome นะ จากนั้นค้นหาคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม ได้เลยค่ะ คลิกตรงนี้ขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเคยเข้าไว้อยู่แล้วมันก็จะมีประวัติการเข้าอยู่แล้วค่ะ สามารถคลิกขึ้นมาได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ ให้เราคลิกที่จุดสามจุดมุมบนขวามือตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยค่ะ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วค่ะ ให้เราคลิกที่รูปโปรไฟล์เล็กๆของเราขึ้นมานะคะ แล้วให้เราคลิกที่ช่องของคุณค่ะ ตรงนี้เลย อันแรกเลยนะคะ เมนูแรกเลยนะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้เราคลิกที่ปรับแต่งช่องค่ะ ที่พื้นที่สีน้ำเงินอันนี้นะคะ จากนั้นให้เราเลือกที่ข้อมูลพื้นฐานค่ะ เมนูนี้นะคะ คลิกขึ้นมาเลย จากนั้นให้เราคลิกที่ดินสอขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนชื่อช่องได้เลยนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คำว่าเผยแพร่ก็จะเป็นพื้นที่สีน้ำเงินให้เราได้คลิกเผยแพร่ได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกเผยแพร่ไปแล้วก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วสำหรับชื่อใหม่ แต่ว่าจะสามารถเปลี่ยนได้ในครั้งต่อไปจะต้องรอ เจ็ด วันนะคะ ถึงจะสามารถแก้ไขชื่อหรือว่าเปลี่ยนชื่อช่องได้อีกนะคะ ฝ้ายเชื่อว่าหลายคนกำลังหาวิธีการเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ของตัวเองอยู่นะคะ ก็อย่าลืมนำวิธีการที่ฝ้ายมาแบ่งปันให้ไปใช้เปลี่ยนชื่อช่องได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ